เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved อีกแล้วนะครับพบกับผมแล้วก็โดโด้นะครับที่เดินผ่านไปโอเคก็สำหรับในวันนี้นะครับเราจะไปจับเจ้า The Puppet นะครับเป็นตัวประหลาดซึ่งเหมือนหุ่นยนต์ก็เหมือนครับเหมือนโจรสลัดก็เหมือนไม่รู้เหมือนตัวอะไรเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจับมันกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ก็เปลี่ยน location กันบ้างนะครับมาบริเวณชายน้ำนะครับบริเวณ North Zone ใกล้ๆเกาะคาโน่ เมื่อเช้าผมก็บินสำรวจมาแล้วนะครับเจอมันอยู่ใกล้ๆบ้านเลยแหละครับผม ระหว่างทางก็อาจจะเห็นพวกโดโด้นะครับโดดูของผมเนี่ยกระจัดกระจายเพราะไอ้ตัวนี้ก็เอามาถ่ายคลิปเอาไว้นะครับแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็เลยตัดออก ทำให้มันกระจายกันมั่วตัวไปหมดเลย คือผมจะเอามันมาเวลไงแต่มาเยอะเกินก็เลยเวลยากครับ ก็เลยทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อเช้าผมเจออยู่แถวๆนี้ครับ น่าจะพอหาได้ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นตัวนี้ครับอันนี้เลยครับ มือด้านขวามันเหมือนพวกโจรสลัดเลยนะครับผมเหมือนเป็นตะขอเกี่ยวครับ ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้เลเวล900ครับโอเคเลยครับ ตอนนี้ก็จะมีนะครับหอกพิษกับ crossbow ยาสลบเจอหอกพิษก็พอครับไอตัวนี้ ไม่เท่าไหร่ครับ มาเลยน้องเฮ้ยมันยิงปืนได้ครับ ทำอะไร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 มาเข้ามาดิโอ้สองทีสลบเบื่อเลยครับ โอ้โห แม่งท่าสลบฮาวอ่ะเฮ้ยระเบิดโอ้โหอุ้ยโอ้โห อะไรวะ อ๋อมันวางกับดักระเบิดได้ด้วยครับพอเดินมาใกล้ๆแม่งโอ้โห แล้วมันเสียหายไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจครับ ค่าสลบมัน 10,000 นะครับ 3,192 ครับ โดนหอกพิษของผม2ทีเท่านั้นเอง ใส่ sedative narcotic ไปก่อนเลยครับ ตามด้วยเนื้อน่องครับผม taming ตอนนี้ 99.9% นะครับบวกประมาณ 449 เลเวล ขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่ช้าเท่าไหร่อยู่ในเกณฑ์โอเค อีกไม่นานครับน่าจะไม่เกิน1นาทีครับเราน่าจะได้ขี่ตัวนี้ตัวนี้สามารถขี่ได้ด้วยนะครับ แต่มันไม่ใช่การขึ้นไปขี่หรือว่ายังไงอะบอกไม่ถูกคือเราจะเข้าไปสวมชุดเกราะมันเลยอะ เหมือนกับเรากลายเป็นมันเลยครับตัวนี้ประมาณนั้นเลยครับผม ไม่ว่าตัวเราจะสูงใหญ่ขนาดไหนเราก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในตัวมันได้ครับโอเคครับก็อีกประมาณนะครับ 30% taming ปัจจุบันตอนนี้เหลือ 98 แล้วครับ 98% เดี๋ยวผมจะไปล่อคอยาวมาทางนี้ดีกว่าครับ ให้คอยาวไปสู้กับมันดูครับ กระโดดเสียบหางอุ้ยเสียบไม่โดนเสียบขาก็ได้มาตามพี่ไม้น้อง ตามมาเร็ว ตามมาตามมาเร็วเร็วเร็วเอาเฮ้ยหล่นไปแล้วโอ้ย หล่นไปแล้วครับ ทีนี้เราก็ไม่ได้สู้กับมันนะดิมันร่วงลงไปแล้วครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไล่ฆ่าโดโด้ก่อนก็ได้ครับเฮ้ยจับได้แล้วนี่หว่าโอเค ตัวนี้ผมคิดชื่อมันเอาไว้แล้วครับ ชื่อของมันก็คือ แจ็คสเปโร่ครับ <laughs> ชื่อนี้แหละเหมาะเดี๋ยว R 2ตัวเฮ้ยสลับโอเคไปเลยครับเดี๋ยวขี่มันกันเลยครับก่อนที่จะขี่เดี๋ยวดูค่า stat มันก่อนเลยครับตอนนี้เลเวลเป็น 1,341 นะครับ ค่า stat ของมันนะครับมีเลือด 6,069 ครับ damage 1,780 น้ำหนัก 2,279 speed 100 stamina อยู่ที่ 2,925 ครับก็อยู่ในเกณฑ์โอเคครับ อันนี้คือการขี่มันนะครับเข้ามาอยู่ในตัวมันเลยครับตีโดโด้ครับทีเดียวตายครับโอ้โห โดดูนะครับเลเวล150ครับ ทีเดียวดับ อันนี้น่าจะเป็นโดโด้ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย ปืนไปปืนไปตอนนี้ผมยังไม่รู้วิธียิงปืนนี่ครับไม่รู้เล็งยังไงครับ โอ้มามุมมองด้านหน้าได้ครับเฮ้ยอย่าหนีไปไหน มานี่ ยิงไปยิงไปโอ้เล็งยากใช้ได้ครับมันไม่มีเป้าบอก ไม่รู้ว่าจะเล็งยังไงให้โดน อันนี้ผมยิงม่วงเดียวครับ speed ปัจจุบันของเรานะครับช้ากว่าโดดูอีกครับเฮ้ยแต่เวลากระโดดไวว่ะตีเข้าไปครับทีเดียวตาย จับไปอีกเฮ้ยตัวนี้อึดว่ะตัวนี้2ทีเลยครับ เลเวล402ทีเลยโอ้โห ไอพวกโดดูมันจะมีเลือดเยอะกว่าพวกโดโด้นะครับอันนี้โดดูครับ หวดไปทีเดียวตาย ยิงรัวๆเวลายิงแบบไม่เล็งมันไม่ค่อยโดนนะครับจัดไปเรียบร้อยครับโอเคเดี๋ยวลงไปฆ่าคอยาวด้านล่างต่อเลยครับ ขออัพหน่อยดีกว่าอัพเป็น speed แล้วกันครับ speed เอาไปที่250ก่อนครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยว damage กับเลือดจะเอาไว้เท่าเดิมก่อนนะครับ กระโดดลงไปเลยหูไวขึ้นเยอะครับ แจ็คสเปโร่เราครับไม่ธรรมดา ตกลงมาก็ไม่ค่อยเสียเลือดเท่าไหร่นะครับเสียน้อยมากๆเมื่อกี้มีจระเข้อยู่ด้วยนี่หว่า นี่ครับเราว่ายน้ำได้ด้วยครับ เวลาอยู่ในน้ำรู้สึกว่าจะโจมตีไม่ได้ครับผม เดี๋ยวไอ้น้องอย่ามายุ่งกับพี่ เฮ้ยอยู่ในน้ำมันโจมตีไม่ได้ครับเฮ้ย ย่าบินครับโอ้โห หล่นลงมานี่เลยไม่ธรรมดานี่หว่า กด C จะเป็นอะไรเอ่ยเรามาดูกันครับ กด C เป็นการวางกับดักครับผม อ๋อนี่ไงกับดักระเบิดที่มันวางใส่เราเมื่อกี้ แต่เราวิ่งเหยียบเองไม่ได้นะครับต้องให้คนอื่นมาเหยียบ โอเคอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยครับ ตรงนี้มีปลาตัวใหญ่มากๆเลยครับ3ตัวครับมีปลาเบรันย่าแล้วก็ ปลาซีลาแคนครับ ตีไปตีไปตีไปหุ้ยซีลาแคนตัวนี้ไม่ตายว่ะ เลเวล 7,950 โอ้โห2ทีครับ มาลองบู๊กับสามเขาดูครับยิงไปยิงไป ยิงไม่โดนหรือไงเนี่ยเฮ้ยซอมโดโนอุ้ยตกใจ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตัวนี้อึดว่ะ อึดใช้ได้เลยครับอุ้ย เลเวล 3,500 ครับ วิ่งไวใช้ได้ แล้วก็มีไดโมโฟดอนด้วยนะครับ แต่ผมตีมันไม่โดนไงมันอยู่สูงไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวตีกับสามเขาไปก่อนครับ เฮ้ยสามเขาเราก็สู้ได้สบายเลยครับผมมา ลงมาดิได้จริงลงมาน้อง มาดิ อุ้ยตีมันไม่โดนหรอตีไปตีไป วิ่งมาดักหน้าครับโอ้โหไม่โดนครับ ทำไงให้ตีมันโดนดีเนี่ย เราไม่สามารถสู้กับนกจิ๋วได้นะครับเพราะเราตีมันไม่โดนเลยครับเฮ้ยมันบินตามมาหวดเข้าไปเรียบร้อยครับอ๋อ ต้องให้มันบินตามมาจิกครับแล้วก็ตีไปถึงจะตีมันโดนครับผมมาเวลด้านนี้ต่อเลยครับเจอ raptor ครับผม2ตัวตีไปครับตีไปตีไปเข้ามาเลยน้อง ตายกระจุยกันไปครับเรียบร้อยครับ ไม่ธรรมดาครับ อันนี้ค่าพลังเดิมๆเลยนะครับที่เราจับมันมาได้ครับยังไม่ได้อัพอะไรอัพแต่ speed อย่างเดียวครับผมสเตโกตัวนี้ดูดิ หวดไปหวดไป กี่ทีโอ้โหประมาณ 5-6 ทีครับตายโหงเลยครับ เรียบร้อยเฮ้ยนกตัวนี้ทำไมเนี่ย มันวนเหมือนมันจะสู้เลยครับตีไปดิตีไปดิโดนไหมไม่โดนครับ ลองมาโอ้โหไม่โดนว่ะหนีไปแล้วครับน่าจะโดนอยู่ครับ ทางด้านนู้นมีมังกรด้วยนะครับผม เราจะเอา The Puppet นะครับมาสู้กับมังกรดูครับ Elite Dragon ครับ สีทองอลามนะครับ ยิงไปยิงไป ภูเขาแจ็คสเปโร่คอมฟี่อะเสือกคอมฟี่ตายไปก่อน เข้ามาเลยเข้ามาเลยน้อง อันนี้ค่าพลังของเรานะครับเดิมๆเลยครับ ยังไม่ได้อัพอะไรทั้งนั้นครับผมจัดไปจัดไปอย่าหนีอย่าหนี ตามมาตีต่อครับ ต่อยไปต่อยไปยังไม่ตายเหรอยังเหนียวอยู่เฮ้ยรู้สึกจะมีคอมฟี่มาด้านหลังครับตีไปคอมฟี่กระจุย มาสู้กับพี่ไหมน้องอุ้ยเลเวล100ครับเรียบร้อยครับ Elite Dragon ครับไม่สามารถสู้แจ็คสเปโร่ The Puppet ได้ เราชนะแบบสบายๆครับ ค่าพลังตอนนี้ผมไม่ได้อัพอะไรเลยครับเดิมๆก็แรงอยู่แล้วครับ แต่พลังปืนของมันไม่ค่อยแรงนะ ปืนค่อนข้างจะกระจอกพอสมควรครับ อาจจะได้ในส่วนของการทำให้ชุดเกราะแตกเพราะว่าผมไปบู๊กับมันมาตัวนึงครับมันทำให้ชุดเกราะแตกง่ายมากๆเลย โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามาอัพค่า stat กันต่อเลยครับ จะขอเลือดที่ 500,000 ถึงหรือเปล่า น่าจะได้อยู่ครับเลือดแล้วก็ damage จะเอาหลักแสนนะครับ เอาสัก150,000แล้วกันตอนนี้ค่าประสบการณ์เราเต็มแล้วนะครับ damage ตอนนี้เอา160,000เลยดีกว่าครับมันเกินมาแล้วแล้วก็ที่เหลือ speed ครับ speed สัก350แล้วกันครับ โอเคเกินไปแล้วว่ะเอาเป็น400เลยแล้วกันครับเฮ้ยเสือเสือเสือเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบน้องเดี๋ยวพี่จัดให้น้องได้ตายทุกตัวครับ โอเคก็เดี๋ยวที่เหลือเราอัดเลือดไปเลยครับ มาดูกันว่าเราจะได้เลือดเท่าไหร่นะครับ เลือดเราตอนนี้ไป 1,024,181 แล้วนะครับที่เหลืออัด damage ไปเลยครับ มาดูกันว่าเราจะได้ damage เท่าไหร่ damage ตอนนี้ไป 233,180 โอ้โห เยอะใช้ได้เลยครับ สบายสบายแล้วอย่างนี้ครับโอ้วิ่งไวขึ้นเยอะครับ speed 400 กว่าโอเคเลย แต่ว่าตอนนี้เลือดเรายังรีไม่เต็มนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเราสามารถที่จะสู้ได้ทุกตัวครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปบนยอดเขาดูดีกว่าว่าเราจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ขณะนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วด้วยทัศนียภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เฮ้ยเสือมาเลยโอ้ยเดี๋ยวเวลาอยู่กลางอากาศเราไม่สามารถที่จะโจมตีได้เลยนะครับ ด้านบนนี้ก็มีช้างนะครับอยู่หลายตัวเลยครับเจอปืนหน่อยน้องเจอปืนนี่ไงเขาเรียกว่าเจอปืนนะ มาเลยมาเลย ยิงไป สู้มันแจ็คสเปโร่ยิงไปยิงไปโอ้โหยิงไม่ตายครับเจอกับดักระเบิดของผมครับเรียบร้อยครับผม โอเคเราวางกับดักไว้ก่อนครับ เราเจ้าเล่ห์ครับ วางไป ตอนนี้ผมวางเอาไว้นะครับ3ลูกครับ เดินมาน้องเดินมาเรียบร้อยครับโดนไป1ลูกแล้วครับ2ลูกครับตายโอ้โหสะใจ โอ้สะใจสุดๆเลยครับกับดักระเบิดเรา อาจจะไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคเลยครับ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเพิ่งเคยเจอว่ะ ลูกอาเจนเหรอ โอ้โห baby อาเจนครับ อะไรจะตัวเล็กจิ๋วน่ารักขนาดนี้เนี่ย ปล่อยมันไว้ครับ โอเคครับระหว่างทางนะครับผมก็ไปเจอนะครับเมกาคอมปี้ของเรานั่นเองผมก็เลยพามันมาด้วยครับ มาเวลคู่เลยครับไปลุยกันไป ไอตัวนี้ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดี หน้าตามันค่อนข้างจะพิเรนพอได้ครับ ตอนนี้ก็ได้ set aggressive นะครับให้คอมปี้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหแดกเรียบครับ ตามมาตามพี่มาให้พี่ลุยบ้างน้องมาแข่งกันว่าใครจะฆ่าไดโนเสาร์ได้มากกว่ากัน โอเคเราไวกว่ามันหน่อยนึงครับตบเต่าไปเรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็นการแข่งกันทำสกอร์นะครับว่าใครจะทำสกอร์ได้มากกว่ากันครับผม มาเลยมาเลยเรียบร้อย คอมปีน่าจะไม่ทันเราครับเราฟอร์มดีกว่า ตีไป นี่คอมปีจิกหมูครับเรียบร้อยครับหมูตายขนาดเลยครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวเรามาอัพค่าพลังให้เมกาคอมปี้เราบ้างดีกว่าครับอุ้ยจิกไดโมโกดอนครับกระจุยครับเลเวล 1,200 โอ้โหไม่ธรรมดาครับ ตัวใหญ่พอๆกับ The Puppet เราเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อัพไปบ้างแล้วครับปัจจุบันก็เลเวลมันตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะอัด damage ไปเลยครับ speed เอาไว้ที่250แล้วกันมันจะได้ตามเราทันหุ้ย ทำไมมันตันไวอย่างเงี้ยไม่ได้เลยครับ ได้แค่นี้เองครับโอ้โห ค่า stat ขึ้นน้อยมากๆ ขึ้นแทบไม่กระดิกเลยอะ ไปเดี๋ยวเราไปตีคอยาวทางด้านนี้กันดีกว่า น่าจะมันกว่า เราต้องตีพวกตัวใหญ่ๆตัวเล็กแต่เราใจใหญ่ครับ คอยาวตรงนี้พี่ขอเองแจ็คสเปโร่ทีเดียวตาย คอมปี้ก็ตามมาติดๆครับ จัดการมาเลยนั่นแหละดีมากดีมากเรียบร้อยครับไม่ธรรมดาครับ เฮ้ยตัวนี้ตีเอเปกดีโลพี่ขอน้องอุ้ยเสร็จเมกาคอมปี้ดีกว่า เมกาคอมปี้กัดทีเดียวตายเลยครับเอเปกดีโล ไม่น่าเชื่อ วันนี้ทำไมไดโนเสาร์มันดูน้อยๆจังวันนี้ปลาอะไรเนี่ย อุ้ยปลาแซลมอนยักษ์ครับโอ้โหอะไรจะตัวใหญ่ขนาดนี้ อะไรเนี่ยซอมโดโดมาเลยเรียบร้อยครับ โอ้เป็นปลาแซลมอนที่ตัวใหญ่มากๆเลยครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยให้แจ็คสเปโร่นะครับลุยเดี่ยวครับ อุ้ยระเบิดไม่ทำงานหรอบุ้มเข้าไปกระจุย โอ้โหมันวางระเบิดแล้วครับตอนนี้แจ็คสเปโร่นะครับกำลังตีกับไดโมโฟดอนครับจัดการมาเลย แล้วก็จะมีแซลมอนยักษ์ด้วยครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับ แซลมอนยักษ์มาจากไหนวะเนี่ย ผมรู้แล้วว่าใครวางระเบิด3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ <laughs> ไอ้แจ็คนี่เลยครับ เจอตัวแล้วครับผมโอ้โห ทุกอย่างเคลียร์ครับแซลมอนยังอยู่ไหมแซลมอนยักษ์อ่ะ โอ้แซลมอนยักษ์ตัวนี้น่าสนครับ เลเวลเท่าไหร่เนี่ย100เหรอตัวใหญ่มากๆเลยครับ ลองยิงดูดิจับได้เปล่าไม่รู้ครับ เผื่อจะจับได้ลองดูอุ้ยเดี๋ยว passive ก่อน passive ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเมกาคอมปี้เราข้ามแน่ครับ ใจเย็นใจเย็น วันนี้เราจะมาลองจับปลาแซลมอนดูนะครับ เฮ้ยสลบแล้วเหรอ หรือยังไงเฮ้ยยัง ครับยังไม่ร่วงครับโอ้ยกัดทีกระดูกหักเลยครับ มาเป็นแก๊งเลย ไม่แน่ใจว่าจับได้หรือเปล่าครับ ลองดูเห็นมันตัวใหญ่ไง จริงๆถ้ามีคนพัฒนาบอทผมว่าน่าจะจับได้ครับตัวใหญ่ขนาดนี้ทำให้มันขี่ได้ยังได้เลยเนี่ย มันไม่สลบครับผม โอ้โห ไงเนี่ย น่าจะจับไม่ได้ครับ อาจจะจับได้ด้วย Command for Tame นะครับผมตัวนี้โอเคครับตอนนี้ผมก็จับปลาแซลมอนได้แล้วนะครับผมมันจับได้โดยการใช้สูตร Force Tame นะครับสำหรับใครที่อยากจะจับก็ใช้ Force Tame ได้เลยครับจับโดยวิธีปกติไม่ได้ครับผม โอเคไปเวลกันต่อเลยดีกว่า เห็นตัวมันใหญ่ดีครับจับไว้ก่อน เอาไว้เลี้ยงได้ตีไปเรียบร้อยไอหมูกระจุย วันนี้เลเวลเราตันง่ายมากๆครับ เพราะมันมีแต่ไดโนเสาร์นะครับเลเวล 5,000 6,000 หลักหมื่นแป๊บเดียวตันเลยครับ เหมือนจะเห็นอลิดากอนอีกแล้วนะครับ ใช่เลยครับชัวร์ป๊าบเลยครับ กำลังมาอาละวาดนะครับอยู่ในป่า ขอแจมด้วยได้หรือเปล่า อุ้ยตีกับแมงป่องครับ เฮ้ยตัวนี้สีสวยว่ะเลเวลเท่าไหร่เนี่ย ดูเลเวลก่อนครับ อู้เสียดายครับเลเวล50เองครับผม ถ้าเลเวลสัก800ผมจะจับไว้สักหน่อยเฮ้ยทำไมมันไม่สู้แมงป่องวะ ตี Elite Dragon ดูดิอู้ทีเดียวตายนะครับขึ้นมาลุยด้านบนกันต่อเลยตีไปกระจุยไปครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะส่งไอ้แจ็คสเปโร่นะครับไปฆ่าไดโนเสาร์ทุกตัวบนเกาะ ARK นะครับ เราเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมครับ เราจะให้ไดโนเสาร์ทุกๆตัวทรมานไม่ได้พวกเจ้าจะไม่ลำบากอีกต่อไป ข้าจะส่งพวกเจ้าไปโลกที่มีความสุขมากกว่านี้ตาย ก็จุยกันไปเรียบร้อยน้อง ด้านนี้มีนกอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอุ้ยไม่โดนว่ะมันหนีทันครับ ลงไปด้านล่างต่อเลยด้านล่างมีเต่ามีอะไรเยอะแยะมากมายหมด วางกับดักไว้ก่อนวางไป จะระเบิดไปปุ้งเข้าไปเรียบร้อยครับไม่มีตัวไหนตายเลยครับ เฮ้ยอะไรจะอึดปานนี้เนี่ยเพื่อนบัมเข้าไปเรียบร้อยครับเต่าตายไปแล้วครับมุมมองด้านหน้าเราก็เล่นได้ครับยิงปืนไปยิงไปยิงไป โอ้โหแม่งยิงไม่โดนว่ะตบเข้าให้ตบไปเรียบร้อย เล่นได้2มุมกล้องเลยนะครับสำหรับแจ็คสเปโร่เฮ้ยเหมือนจะเห็นมังกรว่ะ อู้จริงด้วยครับ มันกำลังตีกับอะไรวะนกปากแหลมเหรอ ทำไมเดี๋ยวนี้นกปากแหลมดูเหมือนจะสู้มังกรก็ไม่รู้ครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็รู้แล้วครับว่าจะจัดการในมังกรตัวนี้ยังไงดีครับผมมีนิวเคลียร์นะครับเหลืออยู่1ลูกครับผม จะยิงไประยะเผาขนเลยครับ เป็นไงเรียบร้อยไหมน้องพุ่งเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โหตายยกจอครับ5ศพระเนระนาดครับ ตอนนี้ไฟนะครับติดสะเก็ดมาที่ร่างกายของผมด้วยแต่ว่าผมไม่เป็นอะไรครับเพราะว่าชุดเกราะของผมกันไฟโอ้โห แม่งโคตรโหดเลย ทีเดียวเละครับสบายๆ โอเคเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปลุยต่อกันที่เกาะคาโดเลยดีกว่าครับผมเอาละครับตอนนี้แจ็คสเปโร่ของเรานะครับก็มาถึงเกาะคาโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะอาละวาดแล้วครับวางระเบิดก่อนเลย ตอนนี้ก็มันสุ่มนะครับบางทีก็เป็นกับดักบางทีก็เป็นระเบิด อันนี้วางกับดักไปก่อนครับระเบิดมาแล้วครับ อุ้ยทีเล็กโดนคาโน่กัดเกือบตายเลยครับ มาโดนระเบิดพี่มาน้องระเบิดพี่อยู่นี่ โดนไหมอุ้ยไม่โดนตบไปดิเรียบร้อยไม่โดนระเบิดไม่เป็นไร เจอตะขอพี่ได้ตะขอพี่แรงไอ้น้อง ยิงนกไปยิงไปมาเข้ามาเข้ามาได้เลยป้า อุ้ยตีไม่โดนว่ะยิงไปยิงไปยิงไป มาพี่ช่วยอุ้ยตีมันไม่โดนว่ะวงการโจมตีของเราจะแคบไปหน่อยครับตีไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเราขี้ออกมาเป็นของเหรอวะ เนี่ยเมื่อกี้มันขี้ออกมาเป็นกล่องเนี่ยครับ อ๋อมันขี้ออกมากลายเป็นระเบิดควันด้วยครับไม่ธรรมดานี่ว่าโอ้โหใช้ได้เลยครับ เอาระเบิดควันมาปาเล่นหน่อยดิเป็นยังไงเนี่ย ลองดูดิจัดไป ปาไป โอ้นี่ไงครับเป็นระเบิดควันของแจ็คสเปโร่ครับโอ้ใช้ได้ครับ มีประโยชน์ในการเข้ายึดพื้นที่อย่างมากครับ น่าจะเหมาะกับหน่วยสวาทอย่างเราครับผมตีไปเพื่อน มาเข้ามาเข้ามาเลยเรียบร้อยนกก็กระจุย มาด้านนี้ต่อเลยครับ ด้านนี้มี raptor นะครับ The Flash ด้วยครับ ไวกว่าแสงอีกครับผมตีไปครับเรียบร้อย เลเวลเท่าไหร่เนี่ย 6,300 อ่ะอุ้ยเสือเสือกระจุย ดูนกดีดูนกดีโคตรไวเลยครับ เราไม่น่าจะตีมันโดนครับมันไวขนาดนี้อุ้ยโดนตัวหนึ่งครับไม่น่าเชื่อตีไป เข้ามาดิเข้ามาดิ มาดิมาอุ้ยตีไม่ทันว่ะ อะไรจะไวปานนี้วะเนี่ย โดนว่ะโอ้โหตีมั่วๆโดนเฉยเลยโอเคครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับ Alpha Raptor ครับเลเวล 10,000 ครับจำนวน10ตัวครับผมปะทะกับแจ็คสเปโร่ลุยตีตีรัวๆไปสู้ได้หรือเปล่าไม่รู้ครับอุ้ยกัดแรงใช้ได้เลยครับตีไปตีไป damage หลักแสนของเราก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่เลยครับ โอ้โหมันกัดเลือดเราลงรัวๆเลยครับ แจ็คไหวไหมน้องแจ็ค ตีไปตีไปตีโอ้โหมันอึดใช้ได้เลยครับ เลือดไอ้แจ็คตอนนี้ลงมาครึ่งหนึ่งเลยครับแจ็คตีรัวๆแล้ว ตีไปตีไป ยังเดียวอยู่ยังเดียวอยู่เรียบร้อยไหมตาย ยังไม่ตายเหรอโอ้โหยังไม่หมดครับเรียบร้อยครับ กว่าจะตายครับแจ็คเราเหลือเลือดประมาณเท่าไหร่อ่ะ 25% ครับ เลือดเหลือประมาณ 500,000 นะครับจาก1 ล้านแต่ว่ามันเริ่มรีมาแล้วไงจริงๆแล้วน่าจะเหลือประมาณแค่ 300,000 เท่านั้นครับเมื่อกี้ผมก็ดูไม่ทันพอดีมันรีเลือดมาแล้ว สาหัสเลยครับสำหรับแมตช์แรก โอเคไปลุยแมตช์ที่2เลยครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่2ครับแจ็คสเปโร่ครับปะทะกับอัลฟาคาโนเลเวล 20,000 นะครับตัวต่อตัวครับผม มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ น่าจะสูสีครับ เอามาหลายตัวไม่ได้ครับไอ้แจ็คเราไม่ไหว damage มันค่อนข้างจะเบาครับ เดี๋ยวเราวิ่งหนีก่อนดีกว่าวิ่งหนีแล้วก็วางระเบิด บุ้มเข้าไปไม่โดนโอ้โหระเบิดเราแม่งระเบิดโคตรช้าเลย อย่างนี้จะไปทำอะไรได้วะเนี่ยระเบิดทางนี้ วางเลยครับซึ่งหน้าเลยครับวางไว้นั่นแหละดีมากดีมากแจ็ค โอ้โหกับตรงกับดักอะไรไม่สามารถทำอะไรคาโน่ตัวนี้ได้เลยครับตีไป หวดไปหุยมันติดกับดักนี่ว่าไม่น่าเชื่อครับว่าอัลฟาคาโน่นะครับสามารถที่จะติดกับดักไอ้แจ็คได้ด้วยครับ โอ้ยแจ่มเลยครับ อ้าววางไปวางไปรัวๆเลยนั่นแหละพุ่มเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โห ตายเพราะระเบิดครับ คาโน่เลเวล 20,000 ก็ไม่สามารถจะทนแรงระเบิดได้โอเคชนะไปแบบไม่ยากเท่าไหร่ครับแมตช์ที่2ไปแมตช์ต่อไปเลยครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ต่อไปนะครับแจ็คสเปโร่ครับปะทะดราก้อนกอลลิงครับเลเวล 5,000 ครับผม มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับตีไปแจ็คตีรัวๆหุ้ยแจ็คเลือดลงรัวๆเลยครับ วางระเบิดก่อน ระเบิดน่าจะช่วยเราได้ อุ้ยเรียกผิดอันนี้มันเป็น Elder Godling ดีกว่า แจ็คจะไหวเหรอเนี่ยแจ็ค ไหวไหมเอ่ย ผมว่าผมเรียกผิดตัวแล้วครับ รวยเลยครับงานนี้ แจ็คจะตายแล้วด้วยครับ ตอนนี้หัวร้อนเลยครับ ไฟลุกท่วมเลยครับโอ้โห เฮ้ยไปไหนแล้ววะ ดราก้อนก็ลิงตายแล้วเหรอ โอ้มันตายแบบไม่ขึ้นชื่ออย่างนี้เลยครับโอเคครับเราชนะมาได้ครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายครับอัลฟาเล็กเลเวล 10,000 ครับปะทะกับแจ็คสเปโร่ครับ มาดูกันว่าเราจะสู้มันได้หรือเปล่าครับ ขนาดตัวตอนนี้ก็แตกต่างกันอย่างมากมายครับโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับ จะไหวไหมเนี่ยแจ็ค เราโดนกัดทีก็กระเด็นทีครับเฮ้ยมันมีการหมุนตัวด้วยครับยิงไปยิงไปให้มันหนีแจ็คยิงมัน มันลงน้ำมาแล้วครับวางกับดักไว้ก่อนดีกว่ากับดักมากับดักมา นั่นอะไรดีมากพุ่งเข้าไปโดนไหมโดนจังๆครับ ตีไปต่อตีต่อ ตีมันจะวนทำไมเนี่ยอย่าวนสิวะ มันเริ่มมีเลือดออกแล้วครับ วางกับดักต่อเลยครับ กับดักอาจจะช่วยเราได้ครับเรียบร้อยมันติดกับดักเราแล้ว ออกมาตีขามันตีไปตีไป ตราบใดที่มันยังไม่เคลื่อนไหวเราก็สามารถที่จะตีมันได้ มันหลุดแล้วครับ ไอ้กับดักอันนี้ดีมากๆเลยนะครับสามารถที่จะทำให้พวกอัลฟาเล็กนะครับติดกับดักได้ด้วย วางไปวางไป วิ่งหนีแล้วก็วางไปเรื่อยๆครับ วางรัวๆวางกับดักไว้ตรงนี้มันจะได้โดนกับดักระเบิดด้วย โอเคมันมาแล้ว เรียบร้อยมันติดครับตีขามันต่อตีต่อตีต่อ ระเบิดนั้นโดนมันหรือเปล่าวะเหมือนจะไม่โดนเลยครับตีรัวๆไป อัลฟาเล็กเลเวล 10,000 อึดมากๆเลยครับ damage เราเบาด้วยครับผม วางระเบิดก่อน ระเบิดน่าจะช่วยเราได้เฮ้ยจะลงน้ำทำไมเนี่ย วางระเบิดไปโดนไหมโดนระเบิดไหม โอ้ไม่โดนระเบิดเหรอเอ้ยโดนแล้วครับ บุ้มเข้าไปเรียบร้อยครับตายเพราะระเบิดครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาครับ เลือดเราเหลือเท่าไหร่เนี่ย เลือดเราลงไปไม่เยอะมันน่าจะรีระหว่างที่เราสู้ไปด้วยครับเพราะว่า มันไม่ค่อยได้กัดไงบางทีมันเดินวนไปวนมาก็เลยทำให้เรารีเลือดได้ครับ ชนะไปแบบไม่ยากเท่าไหร่ครับแต่เสียเวลาพอสมควร โอเคครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมโอ้อย่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว